ฮะฮะฮะ
นี่แหละครับทุกคน กรรมตามสนอง แม่ค้าเขมรนะครับทรยศสินค้าไทย นะครับ นางทำคลิปเอาสินค้าไทยเอาซอสหอยนะครับ ของไทยนะครับแต่ก็เป็นขวดเปล่านะท่านผู้ชมนะคาดว่าจะเป็นขวดเปล่า แล้วนางก็เอามา เอามาแปะเอามาเปรียบเทียบว่าสินค้า ของเขมรนี่ดีกว่าของไทยนะครับซอสหอยของเขมรนี่ดีกว่าของไทยของไทยไม่ต้องใช้หรอกทิ้งไปเลยโยนทิ้งไปเลยแล้วก็ทำท่า เอาซอสหอยของเขมรมาจูบนะครับนะ ล่าสุดนะท่านผู้ชม กรรมตามสนองแม่ค้าสาวเขมรคนนี้ นะครับมนุษย์ป้าคนนี้นะได้รับเวรกรรมกับสิ่งที่ตัวเองก่อนะครับทรยศสินค้าไทยนะครับกินสินค้าไทยมา กินสินค้าไทยมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ มาวันนี้ทำมาเป็นกีดกันเกลียดสินค้าไทยเกลียด คนไทยนะครับนะทำมาเป็นทิ้งของไทยทำมาเป็นทิ้งสินค้าไทยนะครับนะทำคอนเทนต์ ล่าสุดเวรกรรมตามสนองครับพี่ๆเนาะ <coughs> บ่าวกีตาร์ได้เข้าไปดูนางแล้ว นะครับนะ เห็นผัวของนางร้องห่มร้องไห้นะครับนำตัว เมียส่งโรงพยาบาล นะครับเพราะว่าอะไรพี่ๆไปกินแจ่วบองยี่ห้อของเขมรเองล่าสุดตุ๋ยครับท่านผู้ชม นำตัวส่งโรงพยาบาลไม่ทันครับนะ รายนี้ไม่รอดครับพี่ๆนี่แหละครับอย่าเล่นกับสินค้าไทยนะบ่าวกีตาร์บอกแล้วว่าการกระทำพฤติกรรมทรยศสินค้าไทยทรยศเงินบาทไทย นะครับสุดท้ายไม่รอดครับนะ กลายเป็นปุ๋ยเฝ้ารากมะม่วงแล้วท่านผู้ชมนี่แหละครับ ใช้สินค้าไทยมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายตั้งแต่ ยังไม่ได้เกิด นะครับแหมทำมาเป็นเกียรติทำมาเป็นโกรธทำมาเป็นไม่อยากใช้ทำมาเป็นแบรนด์นะครับนะ ทำมาเป็น เอาไปเททิ้งเอาไปโยนทิ้งนี่แหละครับคนที่ทรยศมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับนะทำให้ครอบครัวล่มจมทำให้ชีวิตตัวเองนะครับก็ยังรักษาไว้ไม่ได้เนาะอันนี้บ่าวกีตาร์เชื่อเลยนะครับว่า เวรกรรมมีจริงนะครับสาวเขมรสาวเขมรคนนี้มนุษย์ป้าคนนี้ก็ได้รับสิ่งที่เขาทำเนาะบอกว่าของเขมรนี่ดีดีนักดีหนานะครับไปกินแจ่วปลาร้าบองสุดท้าย โดนสารพิษท่านผู้ชมตุ๋ย นะครับ พอหมอเอาไปตรวจบอกว่าไม่ได้ นะครับไม่ได้มาตรฐานไม่มีอย.นะสุดท้ายไม่รอดครับนะไม่รอดครับนำตัวส่งโรงพยาบาลผัวร้องห่มร้องไห้แทบขาดใจพี่ๆนี่แหละครับเขาเรียกว่ากรรมตามสนองเนาะทำสิ่งไหนไว้สิ่งนั้นก็ต้องตามสนองตัวเองนะครับนะบักกีต้าจะพามารับชม คลิปตอนนางเขมรคนนี้โยนสินค้าไทยทิ้งซอสหอยนะครับแล้วก็ตอนที่ผัวของนางร้องห่มร้องไห้นะครับตอนที่นางตุ๋ยท่านผู้ชมเนาะ <coughs>
ត្រូវពលិការគឺពាក់អស់មួយជីវិតហ្មងឈប់ប្រើរបស់សៀមយើងតស៊ូដើម្បីកូនខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាស្នាដៃកូនខ្មែររបស់យើងទាំងអស់គ្នាណាមានច្រើនណាស់គ្រប់ផលិតផលទាំងអស់តែនៅក្នុងគ្រួសារខ្ញុំខ្ញុំមានអានឹងដែលខ្ញុំធ្វើម្ហូបរាល់ថ្ងៃហើយម្សៅស៊ុបអីហ្នឹងក៏របស់ខ្មែរ
นี่แหละครับพี่ๆกรรมตามสนองมนุษย์ป้านางนี้ครับนะทรยศสินค้าไทยเนาะ นางก็เป็นแม่ค้านะครับแม่ค้าขายกับข้าวนะเปิดร้านอาหารตามสั่ง นะครับตอนที่ใช้สินค้าไทยนี่ขายดีนะครับขายดับขายดี ตอนที่ไทยกับเขมรนี่รบกันนะครับทะเลาะกันนะ นางก็คลั่งชาติรักชาตินะครับนะ เอาสินค้าไทยโดยที่น่าจะเป็นขวดเปล่าเนาะ น่าจะเป็นขวดเปล่าแล้วนาง เอามาทำคอนเทนต์มาเปรียบเทียบนะครับระหว่างซอสหอยเขมรกับซอสหอยของ ประเทศไทยนะครับ ใครจะอร่อยกว่ากัน นางเขมรนางนี้นะครับเอา สินค้าไทยนะครับเลือกที่จะเอาสินค้าไทยที่ตัวเองทำมาหากินอยู่ใน เขมรนี้ตลอดชีวิตใช้มาตลอดชีวิตนะครับโยนทิ้งนะครับนะโยนสินค้าไทยทิ้ง เอาของเขมรมาจูบมากอดนะครับนะเป็นไงครับ รักเขมรรักชาตินะครับ จนกลายเป็นปุ๋ยรากมะม่วงนะ นะครับ ไปกินปลาร้าดอง ไปกินปลาร้าแจ่วบองนะ สุดท้ายตุ๋ยท่านผู้ชมเป็นไงครับ กรรมตามสนองนี่แหละครับบอกว่า ทำสิ่งไหนไว้กับสินค้าไทยนะครับ กับ เงินบาทไทยไม่รอดท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับ มีลูกบอกลูกนะครับ มีหลานสอนหลาน มีพ่อแม่มีญาติพี่น้องก็ต้องบอกสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นสินค้าของใช้เครื่องสอยอะไรต่างๆ อย่าไปหาเหยียบ อย่าไปหาโยนทิ้งนะครับ ทั้งที่มันเลี้ยงชีวิตคนเขมรมานับร้อยนับพันนับหมื่นคนนะครับ นะ ก็เพราะว่าได้สินค้าไทยก็เพราะว่าได้เงินบาทไทย คอยจุนเจือครอบครัวคนเขมรนะครับนะ ให้มีอยู่มีกินแต่แต่ละวี่แต่ละวันนี่แต่ละทุกวันทุกเดือนเนี่ยนะครับนะ ก็เพราะว่าสินค้าไทย แหมทำมาเป็นโยนสินค้าไทยทิ้งสุดท้ายเป็นไง ชีวิตตัวเองก็ยังเอาไม่รอดนะ นี่แหละครับ เป็นไงครับ สินค้าเขมรกินดี กินดีจนตุ๋ยท่านผู้ชมเนาะ ปลาร้าดอง ปลาร้าแจ่วบองนะ พี่ๆ อย่าไปหาซื้อกินนะของเขมรนะ ไม่ได้มาตรฐาน ไม่มีอย.นะครับนะ เห็นไหมครับ แม่ค้าถึงขั้นตุ๋ยเป็นไงครับนะ สมควรนะครับกับคนทรยศ สินค้าไทยมันก็ต้องเจอแบบนี้นะครับนะ เป็นไงครับพี่ๆ คิดจะสงสารผัวเขาไหมครับ ผัวเขาร้องห่มร้องไห้นะครับนะ เมียไม่อยู่แล้วนะครับ นะ เมียทำพฤติกรรมแย่ทำพฤติกรรมต่ำนะครับ สุดท้าย กลายเป็นปุ๋ยรากมะม่วงนะครับ โดยไม่บอกไม่กล่าวผัวสักทีนะ หลอยไปกินแจ่วแจ่วบองของเขมรเองสุดท้ายนะครับ คิดว่ามันจะอร่อย สุดท้ายไม่มีอย.ไม่มีความปลอดภัยเลยนะครับ ไม่สะอาดนะครับ สุดท้ายนำตัวส่งโรงพยาบาลไม่ทันท่านผู้ชมเนาะ ตุ๋ยครับนะ น่าสงสารมากแม่ค้าคนนี้นะครับนะ